สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้าเป็นต้นลิ้นจี่ กิ่งตอนอายุ สอง ปีครับ ที่ลงปลูก โซนด้านหลังของฟาร์มนกเรา ตอนนี้ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำลังสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ แตกกิ่งอ่อนครับ แตกใบอ่อน ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นหญ้าที่ตัด เพื่อมาคุมโคนต้นนะครับ ตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียความชุ่มชื้น ต้องรักษากิ่งอ่อนนะครับ หรือว่าใบอ่อนเพื่อที่ ต้นจะได้สมบูรณ์แข็งแรง ส่วนด้านหลังนะครับมีทั้งหมด แปดต้นด้วยกัน ปีที่ผ่านมาก็เห็นติดดอกออกลูกนะครับ แต่นิดหน่อยไม่เยอะ แล้วก็มีร่วง ยังไม่ได้กินเลยนะครับเพื่อนๆ ปีนี้ดูทรงดูลำต้นดูใบ ดูดีครับ โซนด้านหลังฟาร์มนก อย่างต้นสุดท้ายต้นนี้ ใบมันสวยงาม ต้องรอลุ้นครับ ปีนี้จะให้ดอกออกผลหรือเปล่า เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ